สิเบียนปลาลงก่อน
คุณน่ะปะกะ ฮะ
จะเอาปลาลงก่อนคือเขา
โอ้ยได้บ่เนาะสิเวียนปลาบ่สิเอาเขา
มันดีลงมา
ลงหรือบ่ ปลาม่วนบ่เอาลงบ่เอาลงตัวเดียวบ่ม่วนนี่สิใส่นี่เลยบ่
ลงคือกัน สิเอาลงอยู่ ไปนะ
เวียนปลาลงว่าซะกระปูใส่ทหารอ้าว
อะ
พอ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  มานี่ซอยกันนี่จับซอยกันเนี่ย มัน หลายแห่งเลย
หลายตัวผม
โอ้ย
อุ้ย
เป็นที่ครึ่งกระสอบหน่อย ออกแล้วนะ เฮ้ย
โอ้ย
อลังการเลยจ้ะ ปลู หิน
โอ้
อุ้ยเอียนใหญ่
อุ้ย ปลาไหล
อุ้ยเอียนใหญ่เฮ็ดจังไรบัดนี้
อุ้ย ใส่ถุงเหนือน่ะ
ปลาไหลใหญ่กระปู พุงตัวนี้บ่เยอะนี่
เฮ้ยตัวนี้นะเขาจะเก็บออก
โอ้ย
มันจัดหยากเท่เท่านั้นใส่ถุงน่ะ
ห่วย มาจับซอยสักก่อนนี่ที คุณยังถ่ายอยู่ เดี๋ยวลงในก่อน
เออลงกระแตก อุ้ยหมาย
อืม
อุ้ย
ตัวใหญ่แท้
ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยถุงขี้แง่งกับบ่มีเนาะ
นี่
เอาเอาลงดีๆเลย คุณลอยลงนี่บ่ได้เลย
เอาบ่ทันเนี่ย
เอ้ยสวยๆเลยจ้า คูรู้ลงหุ่น ปลากระบอกออกแม่นบ่
ปลาก็จะเอาออกอยู่
บ่
นี่
อืมยังสิโผดเด้คุณน่ะ
เบิ่ง
เอ้ยกระปูเป็นกำกับอยู่ปลาก็มี
ปลาก็มี
เอ้ย
ปูก็มี
คักขนาดเลยบาทนี่เอ้ยสุดยอดเอาเอา เอาลงเอาลง คุณน่ะมันเนี่ยโอนโตนเลยจ้ะ
โอ้จนถึงเกาะ
อืมโอนโตน กระปูบ่เป็นกระปูล้วนๆยังมีปลานำอยู่
ปลาก็มีเต็ม
คักขนาดเลยบาทนี่ เว้ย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 
อีกคนนึงสามเป็นตรง ก็ได้เป็นลง
เฮ็ดให้เพิ่นเป็นตรงบ่ตรงสั้นลงเอาลงเลยพอลง
ไม่แห้ง
เออเฮ็ดจังซั่นล่ะ เพิ่นเอ้ย หวกหวกเลยจ้ะ กับกับอยู่นี่ตะกปูหลายกว่าป่าพุ่นน่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พอกับแม่นางพาเลาะเนาะจ้า
ครับผม
ในเสาร์ของวันที่สิบเอ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ
ครับ
อัน เสาร์มื้อนี้เฮาก็สิไปหาหยังแหน่ล่ะฮะ
ว่าสิไปรอเบิ่งเฮ็ดซะก่อนจังสิลงใส่ตุ่ม
แม่นจ้ะพิกัดของเฮากับบ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลเนาะ
ครับผม
แถวทางเฮานี่ก็เงียบๆเนาะเพิ่นก็บ่ได้สั่งอพยพเพราะว่ามันตะเข็บทั้งประเทศลาวเนาะ
แม่น
ยังอันอยู่เด้อจ้ะทางบุญทลิกแม่น่ะ
ก็ยังทำงานกินหากินปกติพี่น้อง
จ้ะหาอยู่หากินตามปกติอยู่แต่ว่าเฮาก็ฟังไปนำเนาะข่าวสารบ้านเมือง
แม่น
มื้อนี้เฮาก็สิ เลาะไปเบิ่งแถวนี่ละเนาะค่ะมีอันนี้ใส่ตุ่มน้ำเด้อจ้ะถึงหาเห็ดถึงใส่ตุ่มสิมันบ่จ้ะมื้อนี้
แม่น
ตามแม่นากับพ่อนามาเลยจ้า
ไปครับตามกันไปเบิ่ง
อยู่ข้างทางก็มีลงมาพอลงมา
เสร็จละ
เห็นแล้วเห็นแล้วมามาลงมา ดอกบักงามหนึ่งนี่สามดอก
เสร็จละอือ
นี่ ดอกบานอยู่ข้างนี่จังเก่าจังเห็น อุ้ยอยู่พี่อีกตูมสอง
เสร็จละโอ้
พี่อุ้ยเขาห่มแหลกกับพ่อ
ตูมเนาะ
ห้าดอกจ้าเอาทั้งก้อนเลยนี่คอยทายทั้งก้อนเลย ตุ่มตุ่มก็มีเด้อจ้ะ ห่มขางทางพอดีเพิ่นบัวเขาเนาะ
แม่น อุ้ยงามเลย
งามเนาะโอ้
อืม
ดิดึงแห้งร้ายจากสันเนี่ย <laughs> มันแห้งขี้ดินแห้งๆ
อุ้ย งามเลย
อันนั้นหน่อยๆกำลังสิเกิดก็มีเนาะ
แม่น
ยังมาดอกงามคักเลย
เบิ่งกันนะ
ให้ก่ออยู่อุ้ยขา
อืม ขาขึ้นยาวขาที่เฮ็ดแดง
เห็นและบ่
เห็นแล้ว
<laughs> ทั้งถือใบตองมันแดงจึงคืง ทั้งมาถือใบตองมันทั้งแตกทั้งดอกบ่งาม <laughs> สีบ่งาม เบิ่งดอกนี่มีหยัง
คือเป็นจังซี่
ตุ่มๆนี่
คือเป็นจังซี่
ทุกคน แตกดีแท้ เอ้ยนั่นบางทีทั้งว่าถือแดด <laughs> อืมดอกนี่ขนาด
อุ้ยแตกคือกันเนี่ย
<laughs> ดินแห้งอยู่เนาะเพิ่นทันเกิดอยู่เด้อเอา
แม่น
เนี่ยนี่นี่ ดอกนี่ แจ่มแต่ เก็บเห็ดรุ่นไปนำเด้อจ้ะ
เห็นเสียงปืนเนาะ
แม่นมื้อนี้ได้ยินคักเนาะ หลายนัดเด้อจ้ะแต่ตีสามตีสี่พุ่นนะ
เนี่ยไปฟังผีกันนี่
ทหารไทยเฮาปลอดภัย ทุกคู่ทุกคนเด้อ อุ้ยเฮ็ดอะไรมีสวนอันนี้ก็เพชรขาวดิน พอมาเลาะเบิ่งนี่จะข้าวเป็นหยังล่ะ มันเห็นเฮ็ดน่ะแหละก็เพชรขาวดินอยู่ อืม ตัวนี้เป็นเฮ็ดอันนั้นเด้อ เฮ็ดอันกอเหลืองกอขาวด้วยจ้ะ แต่ว่าหันมีห่างๆ
อ๋อคือดอกงามครับ แข็งเกเร
เห็นหรือเปล่า ดอกงามๆแข็งๆเลยจ้ะอ๋อ
อุ้ยหาคน
เฮ้ยทางขุนมีบ่ขุน
ป้านี่เป็นมาเลย
เฮ้ ย
ถ้าตะกี้เราก็เล่นรถล่อง
พ่อกระดอกงามอยู่ อุ้ยเอียนใหญ่
อุ้ย ปลาไหล
อุ้ยเอียนใหญ่เฮ็ดจังไดบัดนี้
อุ้ย ใส่ถุงเหนือน่ะ
ปลาไหลใหญ่กระปู พุงตัวนี้บ่เยอะนี่
ใส่ตัวนี้แล้วเขาจะเก็บออก
โอ้ย
มันจับยากเท่เท่านั้นใส่ถุงน่ะ
ห่วย มาจับซอยซะก่อนนี่ที คุณนึงถ่ายอยู่ เดี๋ยวลงในนี่ก่อน
เออลงมันกระแตก อุ้ยหมาย
อืม
อุ้ย
ตัวใหญ่แท้
ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยถุงขี้แงงกับบ่มีเนาะ
นี่
เอาเอาลงดีๆเลย คุณลอยลงนี่บ่ได้เลย <laughs> เอ้ยสวยๆเลยจ้า
เอาบทันเดี๋ยว
คูรู้ลงคุณ ปลากระบอกออกแม่นบ่
ปลาก็จะเอาออกอยู่
บ่
นี่
น้ำใสๆตื่นๆนี่เป็นจังได
กระปูว่าท่านเขาก็มี
ฮะกระปูเขาก็มี
แม่นี่ผืน
ปูหน่อยหรือปูใหญ่ล่ะ
ปูหน่อยนี่ละ
โอ้ยกระปูนี่ยังสิมีแต่กระปู <laughs> โอ
กระปูหน่อยแท้หอยนี่
้ย แต่กระปูเด้อจะหลาย ฮะปลาสองตัวปูก็เอา ใส่ไว้ชั่วโมงกลัว กระยาม
เออไม่ใช่สำนันนะใส่เนาะ หมดใส่ไป
ปลาหนึ่งก็ยังหยานขาดอยู่เด้ บ่ไหวก็กับตัวนี้กัดดีเถอะเด้ ขั้น ใส่บดขึ้นห้อยบ่ทนตาบ ตุ่ม มาใส่น้ำไหลหักเถอะเนาะมีหยัง <laughs> ไข่ตัวบ่อุ้ย
นี่อย่างเอ้ยคือถังเนาะ โอ้ ขาดบ่ได้ละคือ
อุ้ย ขาดเบิดบ่อีหยังเลยเนี่ย
โอ้ยกระปู
นี่แต่กระปูอยู่เลยอุ้ยใส่หักใส่แหน่บางทีน้ำไหลโจดว่าก็ใส่ไข่อยู่ ตุ่มมองไงปะงาง กระปูอีกคือเก่า คุณนะเป็นกำกำอยู่กระปูมึงเนี่ย
ปูเขาดีอยู่
กระปูเป็นกระปูหินเด้อจ้ะ
แม่น
กระปูเก็บออกโอ้ยถือแต่กระปู ปลาก็ได้แน่อยู่บ่จักข้าสิยามเดียวได้มกอยู่บ่จักเนาะ
อืม แม่น
เอาเก็บออกมากระปู ยังอยู่
เห็นอยู่กับปูเดี๋ยวนี้
ห้องน้ำก็มีตัวยังคุณยังดึงอยู่บ่กระปู โอ้มีแต่กระปู
โอ้กระปู
โอ้คือใส่จมแท้
สิจุ่มขนาดนี้
มีหยังบ่ละใส่จมจม
นี่คือเก่า
เอา ลายเติบอยู่ตัวละปลาบาด
ถึงปลาถึงปูเด้
แมนอยู่ปลาลายเติบอยู่โอ้ยขึ้นใส่นี่
หันนะฟังเขาละ
แหงในน้ำ แหงสั่นๆเด้อนี่ โอ้ยกระปู
ปูงามไหมกระปูก็ดี
ปูคักขนาดเลย นี่บ่เห็นหยังจังแหน่เนาะ เป็นจังใดละบาดโอ้ย
โอ้ย
กระปูก็ออกเพราะกระปูเอ้า
เอาหันจ้ะ ตกไปได้บอกทั้งเขา
โอ้ยปลาเนี่ยก็ยังหลายอยู่หันเขาผุนเป็นกำกำอยู่มีแต่กระปูโอ้ย อือ ที่เขาก็มีมอนเขาก็มี ตุ่มกระห่างเพราะตุ่มอีหยังล่ะอีหยังล่ะ
บดบด
โอ้เอาเอา ปลากั้งตัวเดียวเต็นดองๆโอ้ยฝ่าเอามาในซ้อนเว้ย
อืม มันยังคือจับแท้
เออเฮ็ดลงจังซั่นนี่แม่ง
อืมโอ้ยถือกระปู
ว่อนเขาเขามีนี่มีกระปูอยู่โอ้ยเดี๋ยวจะกระปูเด้อ <laughs> กระปู โอ้ยคือแนมเห็นกระปูหลายแต่พอ โอ้ย
จับเป็นเสื่อมๆเลย
โอ้ยหุ่นน่ะ
อืม
อ้าวบ่จักกระปูบ่จักปลาโอ้ยเป็นกำกำอยู่ อืมยังสิโพดเด้หุ่นน่ะ
เบิ่ง
โอ้ยกระปูเป็นกำกำอยู่ปลาก็มี
ปลาก็มีกระปูก็มี
เฮ้ย คักขนาดเลยบาทนี้โอ้ยสุดยอดเอาเอา เอาลงเอาลง คุณนะมันเนี่ยโอนโตนเลยจ้ะ
โอ้จังสิเกาะ
อืมโอนโตน กระปูบ่เป็นกระปูล้วนๆยังมีปลานำอยู่ <laughs> คักขนาดเลยบาทนี่
ปลาก็มีเต็ม
เว้ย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 
เดี๋ยวก่อนนะสามเป็นตรง พอดีเป็นลง
เฮ็ดให้เพิ่นเป็นตรงบ่ตรงสั้นลงอะเอาลงเลยพอลง
ไม่แห้ง
เออเฮ็ดจังซั่นล่ะ เพิ่นเฮ้ย บอกหยอกเลยจ้ะ กับกับอยู่มีแต่กระปูหลายกว่าปลาพุ่นน่ะ อะไรหกหก โอ้ยแม่นอีหยังนี่
โอ้ยบ่จะกระปูปลา
ป๊า
ขึ้น
ดพุ่นน่ะเป็นน้ำดำกำกำอยู่ไปไปไปพุ่น
ไปไปคนนั้นเป็นแกน
ไปเป็นแปลนพุ่น โอ้ยโหดแท้
ทั้งปลาทั้งปูเนาะ
พี่ที่สั่งพี่ก็มี สมใจผู้สั่งกระปูทะเลบัด <laughs> พุ่นน่ะพี่น้องจ๋ามาโหดแท้
โหเท
โหดแท้ปูนี่ ใส่กันคืนที่บ่ขาดกระโถบ่พอ
โอ้ยกลางคืนนี่ครับสุดยอดเลย
เนาะ
ก็ต้องตุ่มสิขาดแท้ใส่เบิดคืน
เวลาใส่ข้างมือ <laughs> ตุ่มขาดอย่างตุ่มขาดอย่างเดียว เอ๊ะสุกสุกลงอย่างสันมือล่ะพอลองสุกสุกสุก ไล่ลงมือ เออหันเดียว
มันเป็นหยัง
มันบ่อันปันไดดอกนะ บ่เจ็บปันไดดอกนะกระปูหน่อยเอ้ย รีวิวให้เบิ่งก่อนมาปวดแต่กระปู <laughs> ตอนเก็บใส่อันนี้เฮาหันบ่ได้ถ่ายเนาะตอนเฮาเก็บใส่กระสอบเด้อจ้ะ
อืม
หอยหน่อยๆน้ำใสๆเด้อจ้ะ อีหยัง ฮะแม่นหยังปลาบ่บัดนี้
ปลา
อุ้ย
ปลาปูคือเก่า
ปูคือเก่าหันปูบ่หลายแห้งเนาะ
แม่น
ก็โอนต้นคือเก่าน่ะว่า
โอ้ยมือกัด มือกัดไปครับ
อืม ปลากั้งคือแน่เด้อ บาทนี้
คือน้ำหลัง
ฮะยังคือสิเป็นขาวๆเป็นดำๆขาวๆโอ้ยทั้งปลาทั้งปูบัดนี้
ทั้งปลาทั้งปูที่
วางไว้สักก่อนเอากระปูก่อนมันจะออกอ่าอุ้ยปลากะมันจะมันติดยังดู
กระปูเด้คือเก่าจริง
ยังคือ
เอาปลากระมี
ให้เบิ่งน้ำเนี่ยห่วย โอ้เอาทั้งปูทั้งปลา มันไก่หลาย <laughs> มันไก่อยู่น้ำมันไก่หลาย ปลาหลายกว่าปูอยู่บัดนี้ สันลงเออเฮ็ดจังสันลงสักก่อนเนี่ย จังสันจังสิลงดี อ่ะ ไปมาได้แน่อยู่ตัวละปลาเนาะ
อืม
<laughs>
ปลากำลังงามอยู่
โอ้ มาจับกระปูจับกระปู
โอ้ยมีหอดน้ำหลังบ่
ยังลำลำ ฮะ
ปูที่ละหด
โอ้เป็นคำลามอีหลี
เห็นนะ
เปิด เบิ่งเนี่ยปลอดภัยบ่มีปลาพอโต มีแต่กระปูพุ่นนะ คือมาขักมาเนี่ยแท้โอ้มี มีปลากังอยู่ตัวหนึ่งหรือสอง <laughs> เอาสั้นเลยพอสั้นเลย
เอ้ย สั้นใส่ถุงเลยเนาะ
ฮะ
เก็บปลากังออกก่อน สองตัว
สีสั้นจะถุงเลยบ่เอาสั้น
แม่ เก็บเนี่ย
เอ้ย
ปลากังสองสามตัวเลยเนาะ
น่าสิปวดแท้กับโร โอ้ยอุ่มรุมเลย พุ่นน่ะ
เอาเอานี่มา
เบิ่งเด้อ เฮ็ดแบบนี้ เผาเนาะ อยู่นี่แหละครับมาคอยโอ้ย
ต้องเอาลงจังสิเมื่อทนเจ็บ
ดูแล้วจักมันยังเป็นดำๆอยู่
เข้าไปอยู่
ฮะ
เอาเข้าไป
อิหยัง
กระปู
<laughs>
เข้าไป เฮ้ย
โอ้ย บดความสิว่าโอ้ มีแต่สีดำอ้อยต้อยนั่นเก็บเอาปลากังออกอีกเอาเทลงแบบเก่า ขั้นสีร้ายปาน เป็นดำดำดำหลาม
เฮ็ดจังได๋สิเอาได้
ใส่ปลากังบ่
มันปลาขาวหน่อยปลาซิวหน่อย
นั่นดิ อย่าเอาเท่าไว้ เทใส่กับกระปูนี่ล่ะ อ่ะขอสิขอสิ
ให้เราคือบอก
<laughs> มันไม่เห็นหัวมันอยู่ หัวหัวหัว ตัวสีออกก็มีได้ อ๋อเทลงจังสีเลยล่ะ พอพอพอปะกะ
เปื่อยเลย
ไม่ฟังก็ขึ้นใส่แล้วล่ะ ย่าไม่ขึ้นฟังคุณที่ โอ้ยกระปูพี่เนาะ
โอ้ยกระปูใหญ่ตัวหนึ่ง
นี่เนี่ยฮะมีกระปูใหญ่เนาะ
ปูใหญ่แม่น
กระกังก็มีปลากังใหญ่เลยว่ามีกระปูโอ้กระปูใหญ่ดีปลากังใหญ่
แม่น ปูใหญ่ก็มีปลาคังใหญ่ก็มี
นี่ไงพี่เนาะ โหดผมกระปูปะ
เอาเอามาใส่ในปลาเนี่ย โอ้ยกระปู
ปูอีกแล้วโอ้ยเป็นกำกำอยู่กับปูเด้อจ้ะ
กระปูเลย
ขาสีอยู่ก็มี
ขาสี่สิบหก
โอ้ยมันขาด
พวงขาด อ๋อ
ปลาดินบ่เอามาเบิ้ง
ปลาปลากังบ่
ปลา
โอ
ปลาอีหยังแค่ดิน้เนี่ยอ้วกเป็นซ้ำๆอยู่พอโอ้ยกระปูพุ่นคุบคุบคุบปลากับพ่อปลาขาดขาดขาดแซ่เลยพุ่นน่ะคอยจุดนกแลน
ย โอ้ย ขาดเลย
โอ้ยนี่กระปูแซ่เลยพอ
ปลากังเอาปลากัง
ปลากังก็ออกกระปูก็ออกเอาเบิ้งบาดนี่อีขอราดไว้พี่ก็มี
โอ้ย
เบิดความสิเว้าเลยบาดนี้เอาเอาถิ่มใส่นี่ โอ้ยปลากังอะไรใส่น่ะเบิดหรอบ่
นี่ละเบิดแล้วละ
หุ่นเบิดจังไหนหุ่น
ยังแดดออกมาอยู่
โอ้ยจนข่อยลงแลนโทรศัพท์เป็นแบบไรบุนี่ แลนต้องกดอ่ะดิ
ขาดอู้ยมันขาดใหญ่
โอ้ยหุ่นหุ่นปลากังวะปลากังปลากัง
นี่ลงเลย
นั่นนั่นนั่นบ่แม่นนั่นนั่นอยู่ห้อยตีนน่ะ
โอ้
โอ้ยเอาเอาคุณน่ะ
เมื่อกี้มันขาด
โอ้ยปองข่อยเห็นสวดสวดคุณน่ะปองบักย้ายเฮ็ดจังไดบัดนี้ คุณน่ะคุณ
โอ้ยออกเบิด
บ่หาแต่อันนี้เลย
เลยกุ้งเบิด
โอ้ยเห็นปลาอยู่คนออกหลายหนึ่งแดนคุบพี่น้องเอ้ย
ขาดไงขาดอันโพโล
จนบ่ได้โอ้ยปลาปลานั่นก็เรือบักหลายโอ้ยพี่ตัวตัวสองพอกระปูพี่ตัวนึง พี่เออคุณสามผุนผุนทุนอีกตัวนึง โอ้ยเงือดเงือดเงือด
ใช่ล่ะ
กระตาขาดโอ้อันตุ่มขาดมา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 เก็บกระปู
กุ้งขาด
โอ้ยเมื่อย แลนคูน้ำปลาน้ำกระปู
ขาดขาดขาดเนี่ย
โทรศัพท์ก็จะเป็นไรไรแล้วบัดนี้ เมื่อก็สังเกตห้อยขาดก็เป็นพ่อ โอ้ยแลนคูบหน้าคูบหลังจะเป็นไรได้แล้วงาน มันเป็นจังไรตัวนี้
โอ้
เอ
ย้
ยเป็นกำกำอยู่
โอ้
<laughs> ให้อยู่บ่ทันขาดอยู่ตัวนี้โอ้ยโหดอีหลีแท้พอ
ปวดขาดจัง
คุณน่ะโอนตวนเลยเว้ยเสียวางเลยเกือบพอโหล <laughs> โอ้เนี่ยคือหลายแท้
เฮ็ดจังได ปลาหน่อยเฮ็ดจังไดเนาะ เอาลงเก็บเอาซะก่อนเดี๋ยว
เก็บเอาบ่
เก็บเอาตัวปลาหน่อย
เก็บก็เก็บเอา
ปลาหลายอยู่
ขึ้นมาก่อน ที่เทใส่นี่บ่
เทใส่เห็นแล้วเก็บเอา
เอาเทก็เทเอา
ลงไปหันปลามันหมุนเด้อ
กระปูกระลายแล้วเนาะ
โอ้ย พี่อยู่เทิงพี่ยัง
ก็สั้นมาจังสีที่ละพอเอา
ยังยังอยู่พี่
เอาเอา เอาย่างก็สร้างมา
เดี๋ยว โอ้มันแล่นขึ้นมา
เอาเอาลงแล้วลงเลยลงเลย
ลงเลยบ่ พี่ เบิ่งเบิ่งเจ้าจะกำไว้
โอ้ยคนก็ยังคิดซอยเหนือเป็นอย่างนี้สาง อ่ะลงเลยลงเลยกำรัดรัดกำรัดกำรัดจังสิ อ่ะ
โอ้ย
แตกสวดกระปู
ปลาลงแล้วบ่
ไหน ไหนสิกำลัดเป็นครึ่งหนึ่งสมบ่
แม่ปลาลงนะ
เอากำลัดครึ่งหนึ่งโอ้เสียใส่นี่บ่
เอา นี่ใส่หันเลย
สันที่นี่ครึ่งหนึ่งปานอันนี้กระตาก็มีเอาเก็บมา โอ้ยโอ้ยคายบ่ได้ดอกจับบ่ได้ ที่กับปูอุ่มหลุมอยู่หุ่นอยู่ทั้งผืนก็มีอยู่ไซก็มีเบิ่งเลือกขาดบ่พอ ขางข้างเจ้าอยู่ผืนก็มี
เดี๋ยวเห็น เออผีอยู่นอกผีก็มี
ก็ยังวะ
นั่นตกลงไปล่ะขึ้นอยู่นอกเอ้ยตรงนี้ตกอีกเลย
นี่อยู่ขาผีไรมาขานั่น นั่นอยู่ซื้อขานั่นละ
โอ้ยเอาไปท่าน
โอ้ยหุ่นกองอยู่หุ่นก็มีพอ
ใส่
นั่นดิ นั่น ภาพสองภาพสาม เอาอีกหรือบ่นั่น
เอาท่านตัวดิ
นั่นดิโอ้ โอ้ ออกว่าจักเบิ่งขาดในเด้อโอ้ยปลากังใหญ่ตัวหนึ่งซ้ำ
โอ้ย
<laughs> จับปลากังออกอีกฮะ
ไป สิเลียนปลาลงก่อน
คุณน่ะปลากัง ฮะ
จะเอาปลาลงก่อนคือเขา
โอ้ยได้บ่เนาะสิเวียนปลาบ่สิเอาเขา
มันดีลงมา
ลงหรือบ่ ปลาม่วนบ่เอาลงบ่เอาลงตัวเดียวบ่ม่วนนี่สิใส่นี่เลยบ่
ลงคือกัน สิเอาลงอยู่ ไปละ
เวียนปลาลงบ่ซะกระปูจะจะหาอ้าว
อะ
พอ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  มานี่ซอยกันนี่จับซอยกันเนี่ย มัน หลายแห่งเลย
หลายตัวผม
โอ้
อุ้ย
<laughs> เป็นที่ครึ่งกระสอบหน่อย ออกแล้วนะ โอ้ย
โอ้ย
อลังการเลยจ้ะ โล หิน
โอ้
ยังล่ะเลิกบ่ นี่
โอ้ยตะปูสุดยอด
สุดยอดอีกเลย
แม่
โอ้ยโอ้ยทั้งลมโอ้ยอยู่ก้นหุ่นแซวเลยพี่ทั้งพี่ก็มีพี่
โอ้ โอ้มันบ่เข้า
พี่พี่พี่อยู่ก้นเนี่ยเออโอ้ยขากหลาย เออหุ่นน่ะ <laughs> เบิดความจิเว้ากับกับปู
ประกันหลายเฮ็ดจังได๋
ประกาศยักดอกจับวงไว้จับเอาหน้าพอประกาศ
จับเอาเนาะ
วงลงอันนี้ก็ได้ เอ้ยกระปู กระปูเอาเทสนีที่เก่านั้นยังอีกอยู่ประกัง สองหุ่น นั่นแหละ ประกังสองตัว เออ
จับบ่ได้
ใครอยู่บ่ขาดโอ้กระปูมันหลายแล้วตัวเขาตัวบ่เขาเลยเนาะ
อืม
ม้วนเขาก็
ตัวมามามาเรื่อยๆเด้
มาเรื่อยๆตัวยังสิ ยังหลายอยู่ทั้งกดหุ่น อีกว่า อ่าหุ่น
เห็น
ขนาดที่ในนี้ยังหลายอยู่ แต่ว่าคุณนะโอ้ยเป็นกำกำอยู่ สันโลกเห็นเบิดเออเอาเบิดเอาเบิดละกำลัดกำลัด เทใส่เลย เทใส่สอบเดินจังง่าย เดี๋ยวเรายังเอาออกแล้ว จะบอกสั้นๆมาลงไปน้ำเด้อ เป็นยังไงตุ่มอันสุดท้ายเจ้า มีหยังบ่ <laughs> มีบ่พอ เป็นกำกำอีกคือเก่า
จักประกาศว่าจักกระปู
ว่าจะกระปากกังว่าจะกระปูแล้ววะ ขึ้นมาขึ้นมา เอ้ยเป็นกำกำอยู่เด้อจ้ะอุ้ยอีหลีตัวละ พุ่นน่ะ เอ้ยปลากังกับกระปูอีกคือเก่าเป็นดำๆเอาทางนี้บ่
หัน แม่สิเก็บปลาใส่ก่อน
อ่ะ เก็บปลาก่อนอีกวะ อ่ะเก็บไปเก็บดีละ
ปลากังสิ
ปลาขาวเจ้านี่เห็ดแบบไร
ปลาขาวก็สิเอาใส่คือกัน
ปลากังคอนบ่ ปลาขาวอันตบตบ
เจ๊
ตบตบหันมาอยู่ โก
กดกดมันเถอะ
แมนอย่าเพิ่งอันสั้นที่กระปูสิลงตบปลากังก้อนเนี่ยโอ้ โอ้ตบปลากังก่อนมา มันว่าสิเอา ปลาขาวก่อนจะเอากระปูวะ คุณที่ถึงคุณยังยังอยู่กับปูพี่ เออสั้นลงออกเบิดละ
ลงหรือวะ
ลงเบิดละ สิเฮ็ดจังไดบัดนี้ เฮ็ดจังได
สิปล่อยปลาลงสักก่อนตัว
โอ้ยแม่นบ่เนาะ ฮะเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเลย นึกว่าจะมือจับเอาเลยนะปลานะ
อุ้ย เป็นจังไดตัวนี้
เป็นจังไดบัดนี้
คือบ่หู ฝูงเนี่ยอะไรตัวนี้
ไปผูกแบบได้ละค่าเกเรบัด
จังได
ค่าออกบ่ได้บัดนี้ฮะ นี่บ้านสิลงเบิดเนาะพ่อเอ้ยฮะลงเบิดก็ลงไปหยังล่ะ
เก็บอันนี้
แม่น
อ๋อลงมัน
เอาลงเบิดก็ลง ยังเก็บเอาเก็บเอากระปูคือเก่า เอาเบิดบ่ เอาเบิดแล้ว เอาปูลงเบิดแล้ว เก็บ เอาละเนาะได้เวลาสิลาพี่ลาน้องเนาะจ้า เมียนตุ่มเมียนยังเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ามาสรุปยอดได้ยอดหมันแม่นาเลยบาดนี้ ว่าได้ยังไงมื้อนี้ อลังการงานสร้างอยู่บ่ คุณ เตรียม จัดแจง <laughs> แนวใดว่ามีหยังแหน่ได้หยังแหน่พอบ่
หลายแนวหลายอย่าง
ก็ได้หลายอย่างเลยได้หยังแหน่
ปลาก็ได้ปูก็ได้อันเฮ็ดนี่ก็ได้นี่ปลาไหลเฮาก็ได้ เดี๋ยวสิเอาปูให้เบิ่ง
อุ้ยปลาได้จ้ะอุ้ย ที่แรกคือจังหวัดสิบ่ได้พุ่นหลายเติบโอ้นี่กระปูก็มีเลยจน
เอาไปหั่นนะ
มึงที่ล่ะ
ที่สิมาใส่นี่ก็ใส่
นี่อันปลาขาวปลาขาวอันม่นปลาขาวโอปลาซิ่วเขาแล้วปลากักเนาะจ้ะ
แม่
หลายเติบอยู่เด้อจ้ะปลานี่ นี่แนวจักสิวางไหน
นี่ละพระเอกเขาตัวนี้
พระเอกก็สันมึงเนี่ย มึงเนี่ยถุงพายแบบใหญ่
พูดพูด
คุณ สำรวจตรวจตามึงก่อนมาโผดมาพ่มแท้
<laughs> ปวดเลย
เอาโผดแท้
โอ้ย
โอ้คุณนะย่อมึงก่อนนะ
ห่วย
จะได้จักโลก็ว่าคือว่าคักเนี่ยโอนโตนอยู่ป่านนี่
สี่โลบ่อยู่เลย แต่สี่โลอยู่พี่
ในซีโร่อยู่บ่
ปลาไหลเขาก็ตรงไงแมน
โอ้ยโผดเนาะกระปูเนาะ
แมน
มีแต่กระปูหินเท่าในกระปูใหญ่ตัวเดียวเนาะจักอยู่ใส่
มันอยู่ในนี่ละคือมัน
โอ้ยโผดแห้งกระปูเมืองเมืองตัวนี้บาดนี่คุณ
นี่ปลาไหลใหญ่ฮะ
ปลาไหลเพิ่นปลาไหลเพิ่นพุ่น
โอ้โห โอ้
เอ
โห้
ยออมอิ่มเนาะปลาไหลก็ได้
แม่น ตัวใหญ่เลยสิเนาะ
งอมาทางนี้มื้อเช้านี่
พี่ เฮ็ด
แว่แว่เขาเฮ็ด แกงหน่อยนึงเนาะ
แม่น
เฮ็ดนี่ มีแต่เฮ็ดดอกงามๆเฮาก็บ่ได้หาโดนปานใดเนาะเฮ็ดเฮาฝากมาใส่ตุ่มเด้อจ้ะ
แม่น
แต่ว่าก็มีผู้หาอยู่ก่อนสิหาบ่โดนเนาะ
ครับ
เฮาก็เลยฝากมาใส่ตุ่มจ้ะย่านเพิ่นสวยฮะ
อย่างสวยก็ได้มาใส่ตุ่มก่อนปลาเฮาก็อู้ ก็ได้หลายคือกันพี่น้อง ปลาโคกั่งอุ้ยบ่ใหญ่มาอ้วน
<laughs> ปลาค่อกั้งอ่วงอ่วงบ่อ้าว
แม่น
มัดเลยพอโอ้ยหาอยู่หากินอลังการความหมานเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้
แม่นครับ มามื้อนี้หมานอยู่ครับ
สุดยอดเลยหมานค่ะขนาด หาอยู่หากินเอ้ย
บ่ได้ลงน้ำหลายมื้อเนาะก็มาลงน้ำ
ไปลงน้ำหลายมื้อมื้อนี้ว่างๆลงน้ำกับหมานอยู่จ้ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กำลังแรงใจแม่นานี่เด้อจ้ะ สิได้พอกับคลิปใหม่ๆว่ามื้อหน้ามื้อในแม่นาสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบใดเนาะจ้ะ แม่นาก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งไก่ทั้งไก่ที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กำลังแรงใจกันเข้ามาเด้อจ้ะ แม่นาก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเท่านี้เนาะจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เอาใส่รถบ่พอกระปูเจ้าคือคักแท้
สิใส่รถพุ่นเด้
อุ้ยไปย่อไปใส่รถม่วนนี่ไม่น่าสิถือเอา
ใส่หน้ารถพุ่นติ
ปลากับเห็ดนี่ ใส่หน้ารถเนาะ
แม่น
กลับบ้านกันจ้า พอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สิมานอีกคือมื้อนี้บ่วุ้นนี่เนาะคลิปหน้าก็ได้ <laughs> มาหลุนมาติดตามเด้อจ้าแม่นาก็ขอบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ